วินาที นางเอกสาว ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เผชิญหน้าแฟนหนุ่ม นายณภัทรออกงานคู่กันหลังจอดดราม่า แม่หมูพิมพกา เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตต่างฮือฮา เมื่อเหล่าชาวโซเชียลต่างสงสัยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวแม่รุ่นใหญ่อย่าง หมูพิมพกา unfollow ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แฟนของลูกชาย นายณภัทรรวมถึงทางด้านลูกชาย นายณภัทรท่ามกลางความงงของแฟนคลับ และเมื่อไม่นานมานี้ชาวเน็ตตาดีเห็น ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก unfollow แม่หมูพิมพกา คุณแม่ของแฟนหนุ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ แม่หมูพิมพกา ได้ unfollow ลูกชาย นายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ไปก่อนหน้านี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้าน แม่หมูพิมพกา โพสต์ครั้งแรกหลังโดนจับตา unfollow โดยทางด้าน แม่หมูพิมพกา ได้โพสต์ข้อความผ่าน IG เอาไว้ว่า ไปกันใหญ่แล้ว ใครจะ unfollow ใคร แล้วไง ไม่มีลูกคนไหน unfollow แม่ทั้งนั้นแม่บล็อกเอง แค่บล็อกเว้ยบล็อกเพื่อนลูกทีมงานลูกทุกคนบล็อกมาหลายอาทิตย์แล้วเพิ่งรู้เหรอ เพราะแค่ยังไม่อยากเห็นแล้วมันอดไม่ได้ที่จะเข้าไป ยุ่งงานลูกเขาตอนนี้แม่อยากพัก เดี๋ยวจะผิด IG ตัวเองไปเลยจะได้จบนะ บ้าบอทั้งนักข่าวทั้งคนเมนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชิญทีมเผือกไปบ้านอื่นก่อนนะคะ ล่าสุดทางด้านใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และนายณภัทรเผชิญหน้ากันครั้งแรกหลังเจอข่าว แม่หมูพิมพกา unfollow โดยทางด้านใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และนายณภัทรได้มาออกงานร่วมกันครั้งแรก ซึ่งหลายๆคนก็จับตามองแต่ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่ก็ยังคงความหวานปกติ โดยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเองก็ได้ออกมาโพสต์รูปคู่ นายณภัทรพร้อมระบุข้อความขอบคุณชาวชลบุรีและแฟนๆทุกคนเลยนะคะ สนุกและประทับใจฝุดๆ